อ่าก็สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับเกม Ragnarok Mobile วันนี้เราจะมาลงดัน Commodo กันนะครับ อันนี้จะเป็นดันใหม่ของเมืองใหม่นะครับ หลังจากอัพแพ็กมาแล้ว แต่เนื่องจากผมลองลงคนเดียวแล้วไม่รอดเลยต้องหาตี้ในกิลมาลงนะฮะ บอสก็ค่อนข้างแรงแล้วก็มีการโจมตีสูงมาก เฮ้ยเฮ้ยมีพิษด้วยอ่ะ มีบ่อพิษด้วย โอ้ยตายไหมเนี่ย ตายไหมเนี่ย ตายไหมเนี่ย หิวหน่อย หิวหน่อย เรียบร้อย ตายห่า บอสตายพอดีครับ โอ้โห โคตรเจ๋งว่ะ ชิบหายแล้วกู กดถ่ายรูป อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งดัน ดันใหม่นะฮะ ไม่รู้ว่ามันถ่ายรูปยังไง บันทึกหรือเปล่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะ โอเค เราตายไปแล้วนะฮะ ผมบอกเลยว่าผมลงคนเดียวไม่ได้ ผมก็เลยต้องไปพึ่งกิว เอากิวมาช่วยลงนะครับผม โอเค กิวผมก็ชุบละ ทีนี้เราก็จะไปที่ต่อไป ดูว่ามันมีมีบอสอะไรมั่ง บอสตัวนี้แค่ตัวแรกผมลองลงคนเดียวก็ไม่รอดละ ต้องลงตี้กิวกัน อันนี้ก็ไม่รู้เป็น quest เพิ่มเติมอะไรด้วยหรือเปล่านะครับผม โอเค มันก็จะมี monster นิดๆหน่อยๆ โอเค มาตายหมดละ ตอนนี้ก็ตายหมดละ รออะไรวะ เราอาจจะต้อง วิ่งไปตามทางของมันอะอ๋อ ประตูยังไม่เปิด มันอาจจะมี monster อีก ที่เรายังไม่ฆ่าหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันวะมาแล้ว monster monster มอนมันเกิดเรื่อยๆ เป็นมอนปูนะฮะ อันนี้เป็นมอน monster แบบใหม่ บรรยากาศ feel ริมทะเลอ่ะ <laughs> มา เมืองหิมะก็มีนะฮะ ทะเลก็มา อันนี้เป็นลักษณะเหมือนชนเผ่า มีอารยธรรมโบราณด้วย เจอบอสอีกแล้ว อันนี้ก็จะเป็นบอสอันใหม่ บอกตรงเลยว่าผมไม่สามารถปราบบอสได้ เลยต้องมาหากิวช่วย มาขอให้กิวช่วยก็ขอบคุณกิวด้วยนะครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบตาย อันนี้มันก็จะ drop rune ให้เราเรื่อยๆนะครับผม แล้วก็มีของด้วย เงินมันก็ตกมาให้เราเรื่อยๆ โอเค รู้สึกว่าดันมันก็จะสูงขึ้น แล้วก็ stamina มันก็เพิ่มขึ้นด้วยนะฮะ มา อันนี้พออัพแพ็กใหม่มันก็จะมีอันใหม่เข้ามา อันนี้เป็นดันของ comodo ใช่ไหมในกิวมันมันพูดว่า comodo วะ เอ้ยทำไมผมตีไม่ได้วะกดตีไม่ได้เลย เออทำไมผมกดตีไม่ได้วะ หรือว่ากดไม่โดนตัวมัน โอเค ตามไป ตามเพื่อนไป ตอนนี้เราก็ได้แต่ตามอย่างเดียวนะครับผม ลุยอย่างเดียวเลย อันนี้น่าจะเป็นบอสอันสุดท้ายละ โอ้สี่ตัว อย่างโหด บอสสี่ตัวเลยอ่ะ เฮ้ยกด skill ไม่ได้อ่ะ โดนบล็อก เนี่ยผมกดกดตีมันไม่ได้เลยนะครับผม เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้พิษอย่างเดียวแหละโจมตีมัน กดในเมื่อมันเรากดตีไม่ได้เราก็ต้องอัด skill อย่างเดียวเลย เฮ้ยหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน อ่าระเบิดระเบิด เราต้อง warp เป็นแบบพวกสัตว์ขี่ด้วยเพราะว่า คือเราวิ่งอาจจะไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่ ตายเลยเป็นไงฮะ เรียบร้อย เดินพลาดนิดเดียวสำหรับคนที่ damage ไม่ค่อยแรงก็พยายามขอให้กิลช่วยลงนะครับผม เพราะว่า มอนมันโหดจริงอะ่ะ มันโหดมากๆเลย อันนี้ โอ้ยหนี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 ให้มันไม่เหยียบพิษ ให้มันเหยียบพิษ ให้มันเหยียบพิษ เราก็พยายามที่จะสู้กับมัน แต่สู้ได้ไม่ได้ก็ว่ากันอีกที เหลืออีกตัวโดนล็อกครับ โอ้โหอ่า ต้องระเบิดหน่อย เฮ้ย ตาย มีตายนะ มีตาย นี่เลยระเบิดพีชีพ ตายอีกรอบหนึ่ง ตัวผมแม่งโคตรอ่อนเลยอะคือแบบเราก็จะพยายามให้มันได้ อู้ ได้ของมาแล้วนะฮะผม น่าจะลงเสร็จแล้ว อันนี้ ดันนี้ quest ออกแล้ว เดี๋ยวให้เพื่อนชุบก่อน อ่า โอเค เพื่อนเราก็ชุบแล้ว โอเค แล้วเราก็ออกจากที่ตรงนี้ ก็จบด่านดันของ comodo นะครับผม อ่า โอเค แล้วก็จบด่านของ comodo แล้ว แล้วเรามาดูว่ามันมีอะไรปลดล็อกมั่ง มีบอสนะฮะ บอสตัวนี้เราไม่ได้ถ่ายรูปเป็น mini boss นะครับผม แล้วก็ดูว่ามันมีของอะไรตกมาให้เราบ้าง ก็เป็นพวก item ขยะที่เราเก็บ อ่า แล้วก็มีเหรียญอันนี้ เหรียญอันนี้ใช้สิ่งก่อสร้างในการแลกซื้อนะครับผม ก็คือมันจะ drop พวกอาวุธชุด แล้วก็ แปดสิบ อัน เพราะฉะนั้น โอ้ มันมีเสื้อผ้าด้วยอ่ะ คือว่าเป็นชุด เป็นชุดแฟนซีอ่ะ ก็คือเราสามารถเอาไปใส่ได้ แต่ว่าบวก status ผมว่าอาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะ ต้องได้รับการปลดล็อกก่อน เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับผม คือเหรียญเนี้ย เวลาเราลงดันของ Comodo เนี่ย มันจะมีของแบบมาเยอะมากเลย อันนี้ผมไม่ขออธิบายรายละเอียดนะ เพราะว่าเพื่อนๆลองไปดูเองได้นะ นี่เลยเพียบมา มีทั้งบวกเลือด บวก strength บวกเลือดระยะประชิด สิบเปอร์เซ็นต์ อู้ ค่อนข้างดี ของค่อนข้างดีเลยนะครับผม ในของพวกนี้ บวก strength บวก int ตามสายเลยนะครับผม แล้วก็ของ อันนี้น่าจะเข้าข่ายแบบถุงมือ อ๋อ สร้อยข้อมือ คือมันก็จะมีแต่ละ แต่ละสายอาชีพที่เราจะแลกได้นะฮะ เอ้ย ก็ดีอ่ะ คือดี ดีเลยอ่ะ ถ้าเราอยากดูเราก็ มันต้องใส่ ใส่เข้าไปในตัวก่อน เป็นอาวุธชุดเกราะที่เราใส่ติดตัว ไม่ใช่ชุดแฟนซี ทีแรกผมนึกว่าชุดแฟนซี เข้าใจผิดนะฮะ ถ้า เป็นเกราะติดตัว ถ้าชุดแฟนซี ถ้าชุดแฟนซีเราใส่อ่ะ มันจะ มันจะมีให้ ให้ขึ้น ขึ้นตัวอย่างให้ดูอย่างเช่นมีดอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นรูปตาใช่ป่ะ แล้วเราก็จะดูได้ไง แต่ถ้าเกิดเป็นเกราะพวกเนี้ย คือเราดูไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นชุดใส่ที่เราตีบวกเฉยๆนะครับผม แล้วก็มันก็จะมีสุ่มกล่องมาให้ หนึ่งกล่อง เปิดดู อ่า มันมีให้เราเลือกชุดด้วยว่ะครับว่าเราอยากได้ชุดของอะไรด้วยนะครับผม กล่องที่เรา drop ได้ก็คือมีประมาณสามอัน ขึ้นอยู่กับว่าเราเล่นสายอะไร อันนี้สายเอจิคิ แล้วก็ def สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกการรีไฟ แล้วก็คิ ยี่สิบ อันนี้น่าจะถ้าเกิดเป็นแอดน่าผมว่าน่าจะเล่นสายกาต้านะฮะ ถ้าเป็นแอดนะ ส่วนอันนี้วิยี่สิบสายเลือดนะฮะ เน้นเลือด เน้นป้องกัน damage M Def ก็คือทางด้านสายเวท ชุดนี้จะเน้นทางด้านสายเวทนะฮะ และส่วนชุดสุดท้ายนี้ ก็เป็นสายเวทเหมือนกัน แต่เป็น def สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือถ้าเกิดใครอยากเล่นชุดไหนก็รับไป แล้วก็ผมก็กดรับมาหนึ่งชุด เก็บได้ไหม เก็บใส่กล่องได้ไหม ไม่ได้เก็บใส่กล่องไม่ได้ด้วย คือมันก็ได้เป็นชุดติดตัวอย่างนี้ แล้วก็มีคุณสมบัติแบบสุ่มด้วย อู้ มันสุ่มให้ผมได้คียี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะฮะผม แต่ถ้าเทียบกับชุดที่ผมใส่อยู่ก็ ก็สู้ไม่ได้อะเพราะว่าชุดที่ผมใส่อยู่มันดี ขนาดยังตีบวกไม่ไม่เยอะนะ ก็ก็ยังดีกว่า แต่อันนี้ชุดเป็นสายคิกาต้าเอาไว้เล่นลง guild war ได้นะฮะ อืม ผมก็จะเอาไว้ลง guild war แล้วกันนะครับผม แล้วก็ stamina ตอนนี้คือมัน up ทีแล้วประมาณ สี่ร้อยแล้ว พอมาอีกวันก็เป็น แปดร้อย อะไรอย่างเงี้ยแบบเยอะมากเลย แล้วก็สามารถส่งสัตว์เลี้ยงได้ สาม ตัว โดยที่มันจะนับตัวละ สามสิบ นาทีนะฮะ ตอนนี้ผมอ่ะ ตอนนี้ผมมีอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ถ้าส่ง เพราะผมส่งตัวเดียวก็จะประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ อ่ะ ผมจะส่ง สาม ตัวเลยนะ ส่ง สาม ตัวบวกอีก หกสิบ นะฮะผม stamina มันก็จะสูงขึ้น อ่า เอ้ย ทำไมมันเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสาม วะงงอีกแล้วกู หรือว่ามันไม่ได้ เอ้ย เดี๋ยวขอดูก่อนนะ มันเพี้ยนเพี้ยนบางทีระบบเกมมันยังยังไม่ค่อยเข้าที่เท่าไหร่ เพราะว่าเวลาเราส่งสัตว์เลี้ยงไปอ่ะ มันก็จะนับเวลาของมัน แต่นี้มันไม่นับ มันก็แปลกๆ ถ้าเป็นอันอื่นมันก็ยังนับอยู่นะ โอเค เราก็จะเก็บอันนี้มาปุ๊บ อืม มันก็จะเป็นโล่อันใหม่ ที่ผมได้มานะครับผม ก็ถือว่าดีอ่ะ อืม ของก็ยังคงเหมือนเดิม แล้วก็มีสุ่มกล่อง quest ก็ยังคงต้องทำเหมือนเดิม เพราะตอนนี้ผมก็ไล่ทำ quest อยู่นะครับผม ไล่ทำ quest ต่างๆอยู่ของของเมืองนี้ แล้วก็เดี๋ยวจะหมด ถ้ามีกิจกรรมอะไรเพิ่มเติมอัปเดตเดี๋ยวผมก็จะมาอัพคลิปเพิ่มเติมนะครับผม โอเค คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับผม แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ไปละ บ๊ายบาย สวัสดีครับ